โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ list of happiness นะฮะ ก็ตอนนี้ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะ ผมอัดในวันคริสต์มาส โอ้ยโอ้ยโอ้ยหือ npc เกือบตายนะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Terraria เฮ้ย เนี่ยมันหนอนนี่หว่านะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโลกเดิมของผม คลิปที่แล้วที่เราได้ไปฆ่าแพนเทอร่ากันนะฮะ ก็ผมยังไม่ได้ทำ key ไปเปิดกุญแจอะไรใน dungeon เลยก็ยังไม่ว่างไปเปิดนะฮะ อ่ะ คลิปนี้ที่เราจะทำคือเราจะทำให้เรียก npc เห็ดมาเห็นกล่องนี้ใช่ไหม บางคนอาจจะนึกว่ามันมันคือกล่อง กล่องที่ใช้ทำ เอ้ยไม่ใช่ กล่องที่มันอยู่ใน dungeon นี้ กล่องที่อยู่ใน dungeon นี้นะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันอยู่ใน biome น้ำแข็ง ซึ่งมันหน้าตาเหมือนกล่องใน dungeon มาก ซึ่งเปิดมาก็ไม่เจออะไรเลย ผมเจอใน biome น้ำแข็ง เปิดมาเจอแค่รูปปั้นหัวใจที่ได้มา ก็ของดีรูปปั้นหัวใจอ่ะสมัยก่อนเนี่ย พวกรูปปั้นใช่ไหม มันจะมีแบบพวกเป็นแบบ ถ้าสมมุติเราทำให้รูปปั้นมันทำงานอะเนี่ยเห็นไหมสลามมันพอสลามขึ้นมาตายเนี่ย เราจะไม่ได้เจลเลย เพราะพวกสลามตายเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเราจะได้เจลเยอะมากเลย เดี๋ยวนี้เจลไม่ drop เลย ลองสังเกตดูสิว่าเจลไม่ drop เลยนะ โอเคปิดเครื่องก่อน แหลกแหลกแหลกโอ้โอ้ไปยืนไกลๆไปยืนไกลๆมัน อ่าโอเค มันไปหมดแล้ว อ่ะ พอเราได้นี่มาแล้วก็มาปาเล่น ไม่มีอะไรจะทำเลยไงเนี่ย เออ ทิ้งไปเถอะ อ่ะ ก็รูปปั้นหัวใจผมจะเอาไปไว้ตรงที่สู้บอส เดี๋ยวผมจะขุดไปไว้ตรงแถวแถวทะเล เพราะว่าเราต้องสู้บอสดุกฟิลลอน เออ เพราะบอสดุกฟิลลอนนี่น่าจะบอสฉลามมั้ง ที่มาใหม่ในภาคนี้ ก็ไม่น่าจะโหดอะไรนักหรอก ก็แค่มันมันเร็วเท่านั้นแหละ ก็แค่มันสลับเคลื่อนที่ไว ถ้าเราทำทางดีๆก็น่าจะชนะ อ่ะ เราจะมาพูดถึงการมาอยู่ของ npc เห็ดกัน npc เห็ดเนี่ยเราต้องสร้างไบโอมให้มันอยู่ เป็น npc ที่เรื่องเยอะ ฆ่ามันทิ้งเลยพอมันมา เออ อ่ะ การมาของ npc เห็ด เราต้องสร้างบ้านด้วยส่วนประกอบที่ทำจากเห็ดหรือใช้บ้านธรรมดาแบบที่สร้างทั่วไปก็ได้ แต่ต้องอยู่ใกล้ไบโอมเห็ด npc เห็ดถึงจะมา อ่ะ การสร้างไบโอมพูดถึงการสร้างไบโอมมันก่อนเลย การสร้างไบโอมเนี่ย คือเราต้องมี seed ของไบโอมเห็ด seed seed คือเมล็ดที่เมล็ดหญ้าของไบโอมเห็ด นี่ก็คือเมล็ดนี้แหละ เมล็ด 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 เมล็ดไหนอะอันไหน เฮ้ย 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 อยู่ไหน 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 อ้าว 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 งานเข้า หาไม่เจอ หาไม่เจอ อ้าว ไม่เจออีก ไม่เจออีก อ้าว ไม่เจอ เอาแล้ว เอาแล้ว หาไม่เจอ เดี๋ยวอยู่ในตัวเราหรือเปล่า ก็ไม่มีนะ อ่ะเสียเวลามาหาในคลิป เดี๋ยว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  มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะ อยู่ไหนปรากฏตัวออกมาสิ อ้าวงานเข้า วิธีที่ทำให้ N npc เห็ดมานี่คือเราต้องสร้างบ้านด้วยเห็ดนะถ้าเห็ดไม่พอก็ ตัดมาเรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็ได้เองเห็ด รู้แล้วรู้แล้วมันอยู่กล่องไหน รู้แล้วนึกออกแล้วล่ะ กล่องนี้แน่เลย ใช่ไหมไม่ใช่อีกโอ้ อ่ะกล่องไหนเนี่ย อ้าวเอาจริงดิ ไม่รู้ไม่รู้ด้วยกล่องไหน อ้าวปัญหามาแล้วไงไม่รู้มันอยู่กล่องไหนเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้เลยรู้เลยนี่ไงกล่องนี้ Mushroom Gas Seed คือไอ้ Mushroom Gas Seed เนี่ย มันจะสามารถวางได้ในบล็อกโคนเท่านั้น บล็อกโคนนี่ก็คือบล็อกนี้ อ่า background พื้นหลังก็จะเปลี่ยนด้วย อ่าพอเราตีเห็ดไปเรื่อยๆอ่ะ Mushroom Gas Seed มันจะ drop ของมันเอง drop ของมันเองบางคนก็สำหรับคนโชคร้ายจริงๆไม่ drop นะให้เอา npc ตัวนี้ ตัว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 เนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เออเออ npc ตัวนี้ตัวนี้ มาซูมไม่เห็นเลยตัวนี้แหละ เนี่ยให้ไปไว้ใน biome เห็ดไปสร้างบ้านให้มันใน biome เห็ดแต่อย่าให้ npc เห็ดมาอยู่ให้ตัวนี้อยู่ คือ ทำลายบ้านเดิมมันแล้วก็ให้มันย้ายไปอยู่ใน biome เห็ด มันก็จะขาย mushroom gas seed สำหรับคนที่โชคร้ายจริงๆนะแต่ผมไม่ว่างทำให้ดู อ่าขายของ ขายของขายของ เนี่ย ของที่ได้มาก็ขายมันซะเลยคุ้มตรงนี้นี่แหละ เออ npc ตัวเขียวๆเนี่ยเอาไปไว้ใน biome เห็ด นะเราจะสร้าง biome ให้ดูเลยในคลิปนี้ คลิปนี้ก็ เราจะทำแบบพวกเตรียมตัวฆ่าบอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องลุยกิจกรรมก่อนฆ่าบอสสิ กิจกรรม Pumpkin Moon ใช่ใช่ Pumpkin Moon อ่ะ เราจะไม่ทำ biome ใหญ่มากอันนี้คือเราทำไปแล้ว biome นี้แต่เห็ดมันยังไม่พอใช้ เราจะไปทำต่อจาก biome ข้างบน อ่ะเราจะไปทำต่อในข้างบนนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้ปีกปีกปีกบินต่ำจังเลย เออต่ำเกินไปแล้วปีก เออเออเออ ตัวอะไรตีมันซะเลย เออ ก็ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะที่ถ่ายเนี่ยพูดไปหรือยังแล้วเนี่ย โอ้ อ่าบินขึ้นไป จริงๆรองเท้าที่ผมเอาอุตส่าห์เอาไปออฟมาเนี่ย เนี่ยจริงๆที่คลิปที่แล้วเนี่ยที่เอาไปออฟเพิ่มเพิ่มมาเนี่ยเป็น warding บวกสี่ defense เนี่ย คือจริงๆผมนึกว่าไอ้รองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าระดับสุดท้ายสุดท้ายนึกว่าเป็นรองเท้าระดับสุดท้ายแต่จริงๆไม่ใช่ มีมีรองเท้าที่ต้องใช้ผสมอีกอันหนึ่งคือ Ice Skate Boot เอ้ยรองเท้า Ice Skate ต้องมาผสมกับรองเท้านี้อีกทีหนึ่งถึงจะเป็นรองเท้าขั้นสุดท้าย แต่ข้อดีคือเราหารองเท้า Ice Skate ไม่เจอ นี่แหละข้อดีดีตรงไหนเนี่ย คือเราหา Ice Skate ไม่เจอใช่ไหมล่ะ ก็ หา Ice Skate ไม่เจอ มันก็ ผสมอยู่ได้แค่นี้แหละ แล้วก็เราเอาเนี่ยไปออฟเป็น warding แล้วก็อยู่อย่างนี้ไปตลอด อ่ะเราจะสร้าง biome เพื่อให้ biome jungle ไม่แพร่ หลักการของ biome คลิปนี้จะพูดถึงหลักการของ biome ด้วย หลักการที่ทำให้ให้ biome ไม่ลามเนี่ยเห็นไหม biome มันลามละ คือต้องเว้นระยะห้าบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จริงๆสามบล็อกก็ได้แต่แนะนำให้เป็นห้าบล็อก ห้าบล็อกจะดีที่สุด อ่ะ ทุบทิ้งทุบทิ้งตึบตึบตึบ เออ เว้นระยะห้าบล็อก แล้วก็ต่อไป ไปโอ้ยเกือบตก เราต้องต่อทาง เออเออให้มันเหลือรูให้เห็ดมันแพร่ นี่ไงนี่ไงมาเฉยมาเฉยไง เออ อ่ะอ่ะวางต่อไปต่อไปวางไว้ก่อน อ่ะวางไปเรื่อยๆ เราต้องสร้างข้างบนฟ้าเพราะพื้นที่ข้างล่างเราไม่เหลือแล้ว เฮ้ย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 มันติดตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสร้างเพิ่มก็ได้ หลายๆชั้นเลย ว่าตรงนี้เราไม่เน้นความสวยเพราะมันอยู่ข้างบนไม่ได้อยู่แถบบ้านเรา อ่ะให้เราโปะ mushroom grass seed ลงไป อ่ะโปะลงไปเลย แค่นี้แหละ ไบโอมก็แทบจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว อ่ะ ตึบตึบตึบ อ่ะแต่ถามว่ามันจะแพร่ลงไปข้างล่างไงมันแพร่ลงไปข้างล่างนานใช่ไหม วิธีนี้เลยละกัน อ่ะอย่างนี้เลย ง่าย ง่ายเลย อ่ะต่อทางข้างล่างต่อ เฮ้ยเฮ้ย ที่เหลือแล้วก็รอมันแพร่ แค่นั้นแหละ แต่คลิปนี้ผมจะสร้างบ้านให้ npc เห็ดไอตัวนี้มีโอกาส drop ปืน drop มาซะดีๆก็ไม่ drop อยู่ดี อ่ะรอมันแพร่ที่ที่เหลือก็แค่นั้นแหละ อ่ะ ในนี้ก็รอ npc เห็ดมันมา ถามว่าการมาของมันเนี่ยมาช้าไหมช้าแน่นอนสร้างบ้านเลย อ่ะ ที่ต้องสร้างเราต้องใช้เห็ดสร้าง ตึ๊บ ตึ๊บ ผมสร้างให้เห็ดมันงอกด้วยข้างบนด้วยได้ดีกว่า เสียงตัวอะไรอะเสียงน่ากลัวจังเลย ไซบอกแฮท ไซบอกมาอยู่แสดงว่าเมื่อกี้ไซบอกตาย นะ งงอยู่งงอยู่ อืม อ่ะปักลงไป น่าจะพอแหละร้อยอัน พื้นหลังก็ไม่ต้องใช้พื้นหลังเห็ดก็ได้ ไม่จำเป็นแค่สร้างบ้านด้วยเห็ดแล้วก็ให้มันอยู่ในใบให้บ้านเนี่ย สิ่งที่ความต้องการของมันคือบ้านต้องอยู่ในไบโอมเห็ด อ่ะ ที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งคือโต๊ะสำหรับสำหรับแล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนคือจะใช้เป็นโต๊ะคราฟหรือโต๊ะปกติก็ได้แต่ผมใช้เป็นโต๊ะคราฟดีกว่า มีสารพัดประโยชน์กว่า อ่ะประตู สิ่งสำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ประตูแล้วก็ต้องก็มีเก้าอี้ แล้วก็โต๊ะโต๊ะคราฟนี่ก็ถือเป็นโต๊ะแค่นี้แหละแสงสว่างอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมันไม่สวย เราเอาท็อตเป็นที่มันเป็นแบบท็อตท็อตสีฟ้าดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นเห็ดเห็ดเห็ด คงไฟเห็ดแล้วกัน นี่ไง เดี๋ยวไม่เอาไม่สวย อย่างนี้ดีกว่าใช่มันต้องอย่างนี้ เป็นแบบตะเกียงอ่าสว่างนิดเดียวโธ่ เอามาทำไม candle ปักบนโต๊ะนี่เลย ก็ยังไม่สวยอยู่ดี อ่ะ เออ สรุปอันไหนมันจะสว่างไหนจะไม่สว่างอ่ะเอาพื้นหลังมาด้วย แค่นี้แหละ อ่ะทับพื้นหลังเดิมก็ไม่ได้ต้องทุบพื้นหลังเดิมทิ้ง เสียเวลาจริงๆบอกได้เลยว่าเสียเวลามากขี้เกียจวิ่งไปหยิบค้อน นี่คือคลิปนี้คือสร้างสดคือแบบบอกได้เลยว่าคลิปหลังๆนี่จะเป็นคลิปไร้สาระ เพราะว่าถามว่าไร้สาระยังไงเพราะคลิปนี้คือแบบจะถ่ายเรื่อยๆถ่ายเล่นๆแบบเหมือนคนไม่มีอะไรทำมาแบบ มาแบบมาเปิดมาถ่ายโชว์อะไรก็ไม่รู้นะ ถ่ายโชว์ปัญญาอ่อนเนี่ย คือแบบทำอะไรก็ไม่รู้เปิดเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆไม่ได้มีสาระอะไรเลย เออ สาระไม่มีแล้วยังจะถ่าย ทุบทิ้ง ไม่ได้อีกลืมไปว่าพื้นหลังเราต้องทุบตั้งแต่ เส้นเริ่มเส้นเริ่มเส้นเริ่ม เราต้องทุบตั้งแต่เส้นเริ่มแล้วก็ลามเข้ามาข้างใน ก็ดูทุเรศนั่นน่ะ เดี๋ยวเราเอาเราเบเราเราทุบพื้นหลังออกให้หมดเลยจะได้ดูดี เติบเติบเติบ เราจะแทบไม่เน้นความสวยงามแล้วเพราะซีรีส์นี้ใกล้จบแล้ว อีกไม่นานมันจะจบซีรีส์นี้แล้ว เราจะไปถ่ายเกมอื่นกันมั่ง อ่าอ่าทุบทุบทุบไปทุบไป ความสวยงามไม่ต้องสนมัน อ่ะที่ทับไปเลย npc ไม่สวย npc มันก็มาอยู่ npc เรื่องมาก อ่ะวางวางวางปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะดูสวยขึ้นมาทันทีเลย อืม อ่ะพอไหมเนี่ยน่าเป็นไงว่าแล้วไม่พอ อีกสองอันอีกสองอันเห็ดเห็ด ต้องมีเห็ดสักร้อยอันนี้พอนี่เห็ดร้อยอันก็พอละ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บหมดแล้วหมดแล้ว อีกกองเดียว เออ โอเค พอพอดีเลย พอดีเลย พอดีเลย เดี๋ยวไม่พออีกแล้ว อ่ะ ไม่พอก็จัดไป อ่ะ ที่เหลือก็ไม่ต้องสนความสวยงามปักไปก่อน เดี๋ยวเอาอะไรมาตกแต่งเอานี่ดีกว่า ทุบของเดิมทิ้งหรือยัง ของเดิมทุบแล้ว ก็วางอันนี้ดูดีกว่าเยอะ น่านไงดูดี ดูดีมาทันที ที่เหลือก็รอ npc มา npc ทุกตัวจะมาอยู่ในเวลาตอนเช้าเท่านั้น อ่ะ คลิปนี้ทำอะไรต่อดี ว่างจัดแล้วเนี่ย ว่าง ว่าง เฮ้ย silver coin มาจากไหน เออ รู้สึกงงกับชีวิต งงกับชีวิตเหลือเกินตอนนี้ เหมือนไม่มีอะไรจะทำอะนะ เราจะทำอะไรต่อดี โอเค มาแล้ว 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 โอเค นี่แหละ npc ตัวนี้ npc เห็ด อ่ะ ดูว่ามันขายอะไรมั่ง อันนี้คือที่ทำแร่ชนิดใหม่ ที่ทำแร่ชนิดใหม่นี่ก็คือ แร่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  แร่สีฟ้าๆนะ ใช้แร่สีเขียวผสมกับเห็ด อันนี้ก็คือค้อน ค้อน ค้อน ผมจะเอาอันนี้แหละ ตังพอหรือเปล่า พอ พอแน่นอน ตังไปหยิบตังก่อน วิ่งด้วยความเร็วสูง เพื่อไปหยิบตังมาซื้อของ อย่าเกมหลุดตอนนี้นะ อย่าพูดให้เป็นลางไม่ดี เราอย่าพูดให้เป็นลางไม่ดี เพราะมันไม่ดี แน่นอนว่ามันไม่ดี แล้วเราก็ยังจะพูด เออ อ่ะ เราจะซื้อเครื่องนี้เครื่องหนึ่ง อันนี้แน่นอนเราต้องซื้อเดียว เราจะไม่ยอมเสียเงินฟรีๆ เรามีบัตรลดราคาที่ drop จากโซนสลัด บัตรลดราคา เออ บัตรนี่ไงบัตรลดราคา นั่นแหละของดี เอาโล่ออกไปก่อน ตอนนี้เราลดราคาอยู่ อ่ะ lucky card อ่ะไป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 ซื้อของ แล้วก็ซื้อของได้ในราคาถูกลง หอกเห็ดเมื่อกี้มันราคาเจ็ดสิบทองใช่ไหมจิ้มมาไปที ก็เจ็ดสิบทองอะไรวะ อันนี้คือ your money คือตังของเรา เจ็ดสิบทอง เดี๋ยวเราใส่ใส่บัตรแล้วนะ มันไม่ลดราคาเลยเหรอ เฮ้ย หรือลดเฉพาะบางของ มันอัปเดตหรือเปล่า shop have เฮ้ย มันไม่ลดราคาให้เลยนะ เฮ้ยไหนบอกว่าลดไง ไม่ลดเลยนี่ เนี่ย ไม่ลดเลย ก็ได้ ซื้อเนี่ยราคานี้ก็ได้ เครื่องนี้เครื่องหนึ่ง อ้าว อะไรอ่ะ อ๋อ นึกว่าตังค์ไม่พอตกใจเลย อ่า เราจะทิ้งอะไรดี ทิ้งอะไรดี ไม่มีอะไรน่าทิ้งอ่ะ เออ ทิ้งอันนี้ พิกซี่ดัก อ่ะ นี่มา แค่นั้นแหละ นี่คือเครื่องนี้มันจะขายต่อเมื่อเราฆ่าแพนเทอร่านะ อ่ะ โอเค มันเป็นเครื่องทำแร่ชนิดใหม่ อ่ะ ดูแร่ชนิดใหม่ก่อน ให้เห็นหน้าตาของมันว่าเราทำได้ เออ อุ้ย นี่ไงแร่ชนิดนี้ใช้แร่ chlorophyte ผสมกับ เอ่อ ผสมกับ mushroom สิบห้าอัน โอเคของที่เราต้องการก็มาแล้วอันหนึ่ง คือหอกนี้มีความสามารถอย่างหนึ่ง มันสามารถแทงทะลุบล็อกได้ นะ ปึ๊บ ผมเคยเห็นบั๊กในเครื่องโทรศัพท์คนอื่นเขานะ เขาแทงอยู่อย่างนี้ฮะ แล้วก็เปลี่ยนไปที่มืออื่นนะ แล้วจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงหอกเห็ดได้ไม่ใช่เหรอ อ่ะ หรือภาคนี้มันแก้บั๊ก อัปเดตแล้วแก้บั๊ก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวจริงมันต้องได้สิ ก็ได้ ไม่ได้ก็ได้ สมมุติสลามมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมแต่ถ้าเราแทงลงไปปุ๊บ สลามตาย นะเห็นไหม หอกนี้แทงทะลุ ทะลุแมปได้ เป็นข้อดีของหอกนี้ โอเค หอกนี้มันดีตรงนี้นี่แหละ อ่ะ เราจะมาดูของอีกอย่างหนึ่ง เป็นของที่มีประโยชน์อยู่ กินยาเดินเร็วซะหน่อย เดินช้าจังเลย เออ เดินหนืดมากเนี่ย อ่ะ โห ลื่นเลย ขนาดรองเท้าดีนะเนี่ย เราจะซื้ออะไรต่อ เดี๋ยว npc มันอยู่ข้างบนแล้วเราเดินมาทำไมข้างล่าง เออ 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 npc ไซบอร์กนี่ขายแล้วไม่เป็นมงคลเลย ของดีก็ไม่ขาย อ่ะ เราจะซื้อปืนเปลี่ยน ของพวกนี้ใช้ทำอะไรได้เนี่ย ไม่น่าจะเป็นของที่มีประโยชน์ ทำ ทำอะไรก็ทำได้ดีแหละ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ นี่ก็ใช้ craft ของ โต๊ะนี้ก็น่าจะใช้ craft ของ jetpack ก็บินไม่สูง สองแพลตินัมเนี่ย บัตรลดราคาไม่ช่วยอะไรเลย สองแพลตินัมคุ้มไหมเนี่ย ไม่เป็นไรตังเรามีเยอะเก็บใหม่ก็ได้ ที่ฟาร์มเราได้ตังเยอะ อ่ะ เราเก็บ เก็บของสักนิดนึง ของ ของล้นตัวละ ของล้นตัวแล้ว อ่ะ แล้วไม่เหลืออะไรให้เก็บแล้ว โอ้โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชสเต็ม กล่องเต็ม chest chest กับบล็อกนี่ความหมายคนละอย่างกันนะ chest นี่แปลว่ากล่องสมบัติ บล็อกนี่แปลว่ากล่องเฉยๆนะ อ่ะ สองแพลตินัม บัตรลดราคานี่ช่วยมั่งไหมเนี่ย โอ้ บัตรลดราคาไม่มีประโยชน์เลย ปืนเปลี่ยน biome อ่ะ เราจะซื้อมาเล่นสักหน่อย สมมุติเราต้องการเปลี่ยน biome jungle ให้เป็นไบโอมเห็ด ก็ได้ ยังไงผมก็จะเปลี่ยน biome jungle ให้เป็นไบโอมเห็ดอยู่แล้ว สมมุติ biome crimson หรือ biome hollow เนี่ย มันมาลุกลานบ้านเรา แล้วก็เอาปืนเปลี่ยน biome เนี่ย เนี่ย เราต้องมีกระสุนก่อน นี่คือกระสุนเปลี่ยน biome ให้เป็นไบโอมเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง เออ แป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งจริงๆ แป๊บหนึ่ง อ่ะ อ่ะ นี่คือกระสุนปกติ สีเขียวคือกระสุนปกติ ถ้าเราไปฉีดไบโอมอะไรไบโอมแล้วก็จะเป็นปกติ เราจะขึ้นไปเปลี่ยน biome jungle ข้างบนให้เป็นไบโอมเห็ด เดี๋ยวเราเอากระสุนออกเพื่อความปลอดภัย โยนกระสุนนี้ทิ้งก่อนเพื่อความปลอดภัย เราจะเปลี่ยน biome ให้เป็น biome เห็ด เห็ดมันแพร่แล้วนี่เอาโยนทิ้งไปก่อน เพราะเราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น biome เห็ด อ่ะปืนนี้มีประโยชน์ตรงนี้แหละจึ๊บเนี่ยแหละ นี่แหละเปลี่ยน biome จริงๆมัน ฉีดได้เยอะกว่านี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนคืนก็ ฟืด นี่แหละ แต่ค่ากระสุนมันแพงอ่ะ อ่ะ ปล่อย biome มาตีกันไป ถ้าเราไปฉีด biome ที่เป็นสีแดงหรือไม่ก็ สีสีม่วงเนี่ย หรือ biome crimson กับ corrupt อ่ะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ที่ยังไงเราก็ต้องไปฉีด biome jungle ให้เป็น ให้เป็น ไอเนี่ยให้หมด ฉีด jungle ให้เป็น เป็นอะไรนะ เป็น เป็น biome เห็ดให้หมด เพราะเราต้องหาหนอน หนอน หนอนที่มันอยู่ในตอนต้นคลิปอะเพราะว่าหนอนนั้นเนี่ย ใช้เรียกบอส บอส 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 บอสอะไรอะบอสอะไรอะบอสชื่ออะไรนะ บอสมันชื่ออะไรอะ จำชื่อไม่ได้ บอสชื่ออะไร เอ้ย ตัวนี้แหละ ตัวนี้ ตัวนี้ เกมหลุดไง ได้ไง หลุดตอนนี้ไง โถ มาอะไรตอนนี้ อ่ะ เข้าใหม่ก็ได้ เข้าใหม่ โอ้ อ่ะ เข้า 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 เร็วๆสิ ไม่อยากรอ เร็วๆ เออ อ่ะ โหลด โหลด โหลดสิ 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 อ่ะ เข้ามาแล้ว โอเค เราไม่เสียกระสุนด้วย สาธิตให้ดูไปแล้ว แต่เราไม่เสียกระสุนนะ เนี่ย ข้อดี นี่แหละ ข้อดี นี่แหละ ข้อดีของการหลุด และข้อเสีย แต่ข้อเสียมีเยอะกว่า เพราะมันทำ Frost Claw เราหาย ในตอนเก่าๆ มันทำ Frost Claw เราหาย นี่ นี่ นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ยิ้มเลย เห็นแล้วยิ้มเลย อือหือ อือหือ เห็นแล้วยิ้มเลย อื้อหือ ของฟรี ของฟรี อ่ะ ปล่อยไบโอมาตีกันไป นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการ ที่เหลือก็รอหนอนมา แต่จริงๆเราต้องไปเปลี่ยน jungle ด้วยนะ เพราะว่า jungle มันมีโอกาสที่จะหาหนอนเจอมากกว่า แต่เราต้องฆ่าแพนเทล่า ให้ครบก่อน เราถึงจะเอา key ไปทำ ทำ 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 ทำกุญแจ เพื่อเอา Vampire Knight ไปสู้กับ golem แล้วยังไม่ได้ฆ่า golem เลย เออเอ้ย ยังไม่ได้ฆ่าออคามด้วยหือ ออคามนี่ยาก ฆ่ายากกว่า golem หรือบางคนก็บอกออคามฆ่าง่าย สำหรับเราออคามมันฆ่ายากอยู่นะ สำหรับสาย melee damage อย่างเรา เราไม่ใช่สาย melee damage เราเป็นสาย เอ้ยไม่ใช่ เราเป็นสาย melee damage ไม่ใช่สาย range damage แต่ส่วนใหญ่พวกสาย magic นี่ damage จะ damage กับมีพวกติด buff นี่จะเยอะ มอนมันเลยตายง่ายกัน เออ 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 คลิปนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าคลิปนี้ก็มาสอนแค่แค่นี้ละกัน ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาส ก็ใครเป็น ใครนับถือไอ้ศาสนาที่มันเกี่ยวกับคริสต์มาสก็ไปฉลองอะไรกันซะ เราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมาย ถึงโรงเรียนเก่าแล้วเป็นโรงเรียนคริสต์ก็เถอะ เราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมาย โอเค เอ้ยเดี๋ยววันนี้มันเป็นวันคริสต์มาสแล้วก็ฉลองแทนแทนพวกเขาซะหน่อย อ่ะ ซื้อต้นคริสต์มาสมาเล่นต้นหนึ่ง ชุดด้วย เดี๋ยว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 ตังพอมะ ซื้อแทบจะยิ้มไม่ออก ซื้อทียิ้มแทบไม่ออก เก็บของก่อนเถอะ ก่อนที่จะเล่น เก็บตังค์ด้วยไหม ไม่อยากเล่น ไม่อยากใช้ตังค์เล่นเลย กดทีนี่เจ็บ เสียตังค์เนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขายของเอาก็ได้ โอ้โอ้ไม่ได้ใส่โล่ไง ติด knockback เลย อ่ะ เอา เอานี้ออก ใส่ของเดิมจะได้ไม่ติด knockback ของเดิมน่ะ นี่ อ่ะ ติดต้นไม้ ต้นไม้ไว้ตรงไหนดี โอเค ไว้ตรงนี้เนี่ยแหละ เท่สุดแล้ว อ่า ดูดี ดูดี ไม่ดูแย่ เดี๋ยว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 เหลือที่นึง อ่ะ เอาชุดเราไปใส่ข้างนอก อ่ะ ไปไว้ข้างนอก ประดับ ประดับ ประดับไว้ มีที่โชว์ไว้ทำไมล่ะ ปาก เออ นั่นแหละ ดูดี ดูดี ดูดีขึ้นมาทันที แต่ชุดเต่านี่มัน เฮ้ย ชุดเต่าดูดี เมื่อใช้ปีกน้ำแข็ง ปีกไฟยังไม่ได้เลย อยากได้ปีกไฟ มันสวยกว่า โอเค เราจะเอาตังมาใช้อย่างฟุ่มเฟือย เออ ได้เวลาผลาญตังที่เรามีอยู่ เพราะว่าหลังๆตังแทบไม่ได้ใช้แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัง อ่ะ เราจะตกแต่ง เดี๋ยวเราต้องเป็นซานต้า นี่ดูดี ดูดี เฮ้ย ไม่ มันไม่ดูดีเลยอะ มันไม่ดูดีเลยนะ เป็นซานต้า ไม่เป็นไรใส่เล่นๆ ทั้งๆที่ตังเรา เออ สองพันที่น้ำเออ เยี่ยมเยี่ยม เคติดดาวดาวแบบไหนดี ดาวแบบนี้ แล้วก็ต้องติด นี่ เอานี่ไปประดับ แล้วก็นี่เลือกสีมั่วๆไปก่อน มั่วมั่วมั่วเลย อ้าว อ๋อ นึกว่าตังหมด เวลามันขึ้นอย่างเงี้ยตกใจมาก นึกว่าตังหมด อ่ะ ล็อกเก็ตนี่ทิ้ง แล้วเพราะเราไม่ได้ใช้ เออ เออ โบ เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ เอาไปประดับต้นคริสต์มาสเรากัน วันคริสต์มาสทั้งที จริงๆโรงเรียนโรงปกติทุกปีเนี่ย ผมได้ฉลองคริสต์มาสไปนะ คือแบบไม่ได้ฉลองกันเองหรอก เพราะตัวเองบ้านไม่ได้มีทำอะไรเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาส <coughs> อุ๊ยอุ๊ยโทษอ่ะ คือโรงเรียนเก่ามันมีแบบพวกเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ไง เขาก็จะทำจัดงานจัดนู่นจัดนี่ แล้วก็ไปร่วมงานมั่งแหละ ก็สนุกดี โอเค โอ้โห สีสวย คือถามว่าวางยังไงไม่ใช่แบบวางแบบบล็อกนะ นี่คือเอามาถือไว้ในมือ แล้วเวลา เอ้ย เหมือน เหมือนเวลาเราใช้อาวุธอะแหละ เนี่ยสมมุติเราถืออย่างนี้ใช่ เราต้องลาก ลากไปข้างๆ ลากไปข้างๆ เห็นสังเกตตรงมือขวา ลากไปข้างๆ ลากไปข้างๆ อันนี้ก็เอามาถือไว้ในมือ ลากไปข้างๆ อ้าว มันสลับที่กันเหรอ อ่ะ ใช้ดาวดีกว่า ดาวมันสองแสง อ่ะ อ่ะ เฮ้ย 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 อ่ะ สลับที่กันสิ สลับที่กันสิ โถเอ้ย อึบ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ วาง จึ๊บ อ่ะ ดูดี ดูดี เชือกอะ อุตส่าห์ซื้อเชือกมาแล้วเนี่ย เอ้ย เชือกหาย อ๋อ ใช่ เชือกหาย ไม่มีเชือกมันก็ดูไม่ดี เราต้องมีเชือก เดี๋ยวปืนใหม่ เอาปืนใหม่มาเล่นหน่อย เอาทิ้งล็อกเก็ตไปแล้วอ่ะ ได้ ได้ ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ ปืนนี้เคยเล่นแล้วนะ ไม่แรงเลย ปิว ดี damage เยอะในปืนนี้ drop จากแพนเทอร่า อืม อ่ะ ต้องจุดพลุด้วย แค่นี้ไม่พอ จุดพลุด้วย อ่ะ เราต้อง เมื่อกี้เราจะซื้อนี้ เอาสีเป็นสีเขียวเนาะ เดี๋ยวสีแดงดีกว่า แล้วก็ npc ตัวนี้ จุดพลุซะหน่อย เออ จุดอะไรดี พลุนี่ ระเบิดนี่ ปืนนี่ เอ้ย อย่าเต็มสิ ปืนนี่ แล้วก็ทิ้งของอีก ตังค์เรามีเยอะ ฟุ่มเฟือยไปเรื่อยๆ อ่า โห ซื้อมาตั้งสองอัน ทำทำไม <coughs> โอ้ย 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 ไอ ไอ หวัดเพิ่งหายไม่นาน อย่านั่งตากพัดลม มืดนะเนี่ย มืดนะเนี่ย ฉลองเราต้องสว่างไว้ก่อน เออ ยาสว่างกินให้หมดนั่นแหละ ดูดี จึ๊บ นี่ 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 ดูดี ดูดี อ่ะ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ ฟาร์มต้นไม้ไว้ก่อน ฟาร์มต้นไม้ไว้ก่อน อ่ะ ทุบฟาร์มทิ้งอ่ะ เอาไว้ที่หลัง อ่ะ ที่เหลือก็ผ่านพื้นที่ ผ่านเงินผ่านทอง นี่เครื่องปล่อยฟองสบู่ นะเพื่ออะไร ถามจริงเพื่ออะไร จริงๆเราน่าจะมีกวางเรนเดียร์นะ แต่เรายังไม่ drop เลย น่าจะ drop จากกิจกรรมมูนฟอส ปิง เฮ้ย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 มันคืออะไรอ่ะ อ๋อระเบิดควันเฉยๆ ไม่มีได้มีประโยชน์อะไรเลย ประโยชน์ควัน เฮ้ยระเบิดควัน ปุ่ม นั่นแหละ แหลกเครื่อง เวลาเราเล่นในโลกคนอื่นแล้วก็จุดนี่นี่แหละ ดีสุดแล้ว คนอื่นเขาจะได้แหลก ปึ๊บปึ๊บเอ้ย ใช้ทำอะไรอ่ะ เพิ่งรู้ ไม่รู้ ไม่รู้ทิ้งซะเลย เออ นี่ควันนี่เท่ดี ชอบชอบ เฮ้ย พังตัว เท่เท่ เอ้า สลาม สลามจะฆ่า npc เราแล้ว เออ ควัน ควันเท่ ชอบชอบ เฮ้ย มันเท่ มันเท่ เท่กว่าฟองสบู่อีก ฟองสบู่นี่เป็นฟองขึ้นมาแต่ แต่ดูนี่ดิ เออ ชอบอ่ะ เออ เออ ดูดี ดูดี นะ พังตัว พังตัว เออเหอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะ สิ่งที่เราจะเล่นต่อไป ปิวปิวปิว ไม่รู้ว่าทำอะไร อ่ะ ไร้สาระ โอเค เห็นตรงนี้ไหม เห็นข้างล่างนี้ไหม นี่คือฟาร์มของเรา ฟาร์มที่ผมฟาร์มฟาร์มไว้ก็คือเอาไว้ฟาร์มพวกสมุนไพร เอาไว้ craft ยา เดี๋ยวผมจะขยายที่ฟาร์ม ก็ไว้ part หน้าละกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะ เออ เดี๋ยวไอตัวเนี้ย drop เงินเยอะ drop เงินเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะ อ้าว เฮ้ย ลืม ลืมปิด